ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาใน exercise 3 นะครับ เรื่องของโจทย์ข้อ 3 นะเขาบอกว่าอะไรก็คือ ให้พูดประโยคนี้นะเป็นภาษาเขมรนะครับ แล้วก็ pay attention to how to use the possessive modifier possessive modifier เนี่ยคือในส่วนนี้นะครับ ซึ่งผมได้อธิบายแล้วลองกลับไปดูนะครับ เช่น ยกตัวอย่างของ possessive modifier คือគ្រួសារខ្ញុំใช่ไหมครับ แล้วก็បងប្រុសខ្ញុំកូននោះนะครับ ทีนี้เราก็มาลองทำดู เดี๋ยวตัวแรกต้องหดหน้าจอนี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ ก๊อปนะครับ ก๊อปอันนี้มานะครับ ได้ละก๊อปโจทย์มาแล้ว ทีนี้เราก็พูดคำเหล่านี้ในภาษาเขมรนะครับ บางอันก็อาจจะไม่มีโม อะไรนะก็ให้ pay attention ก็คือ เรื่องของการใช้ possessive modifier นะ แต่ว่าบางข้อมันก็ใช้ไม่ได้ มันไม่มีอะไรให้ใช้นะ เราก็มาลองดูกันนะครับ เช่นประโยคนี้นะครับ Who are those people ก็คือคนเหล่านั้นเป็นใคร ครับถ้าเขมรก็จะพูดว่า នោះជា เนี่ยใครก็คือเนี่ยนานะครับ หรือนอนาในนี้ใช้เนี่ยนาแล้วกัน នោះជាអ្នកណាนะครับ นั่นคือใครนะครับ คือปกติเขมรจะพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเราจะพยายามพูดให้มันตรงว่า ปวก มนุษย์ ปวกมนุษย์เนาะ นะครับปวกมนุษย์ มนุษย์ก็คือคนเนาะ ปวกมนุษย์คือพวกคน นุก็คือเหล่านั้นนะครับ เป็นใครเจียเนียนาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือคำพูดแบบนี้นะมันไม่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป เราก็พูดว่านุ นะครับ แล้วก็ชี้ไปว่าคนเจียเนียนาคือใครนะครับ ถัดมานะครับ My aunt's house is beautiful นะครับ ก็คือ บ้านน้าฉัน สวยนะครับ บ้านน้าฉันสวยก็คืออะไรครับพะเตีย น้าก็คือเมียนะเมียหรือมีมีผู้ชาย นะครับ ถ้าเป็นเมียต้องเป็นผู้หญิงนะอานเป็นผู้หญิงปะเตียเมียขยม สะอาด บ้านน้าฉันสะอาดนะครับ ทีนี้ปะเตียเมียขยมก็คือ ถ้าเห็นว่าไอ้สิ่งนี้ก็คือ demonstrative ใช่ demonstrative ไหมโทษที possessive modifier นะครับ คำว่าปะเตียเมียขยมเนี่ย คำนามหลักเนี่ยก็คือบ้านเนาะส่วนเมียขยมเนี่ยเป็น modifier ว่าเป็นของใครใช่ไหมครับ ของน้าฉันนะครับ อันนี้เป็น modifier อันนี้เป็นนามหลัก ลองดู ถัดมานะครับ This is a photo of his school นี่คือรูปของโรงเรียนเขาใช่ไหมครับ ก็เป็นอะไร นี่ รูป ทอด ซาลา เรียน เกนะครับ นี่คือรูปถ่าย โรงเรียนเขานะครับ ก็ศาลาเรียนเก อันนี้ก็เป็น modifier นะเกเป็น modifier ของศาลาเรียน อ่ะเดี๋ยวอธิบายแค่นี้นะครับ ก็ข้ออื่นก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ Her husband is young นะครับ ก็คือสามีเธอ อายุน้อยนะครับ เราใช้ว่าอะไร her husband ប្តីใช่ไหมប្តីสามี her ก็อาจจะใช้คำว่าគាត់ก็ได้นะครับสมมติว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะอาวุโสกว่าเราหน่อยប្តីគាត់នៅក្មេងนะครับ ยังเด็กอยู่นะครับ is young ប្តីគាត់នៅក្មេង ถัดมาครับ Your friend comes to my hospital นะครับ Your friend ก็ your friend อะไร เพื่อนของเธอก็คือ ពួកម៉ាកนะครับ ពួកម៉ាក ពួកម៉ាកលោកใช่ไหมเพื่อนของคุณนะครับ come to ก็คือโม my hospital ก็คือมนตี ពេទ្យខ្ញុំนะครับ เพื่อนของคุณมาโรงพยาบาล ฉัน มีเต็มไปด้วย modifier ใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ His wife is an American นะครับ ก็คือ ภรรยาเขาเป็นคนอเมริกันนะครับ His wife ก็คืออะไรครับ ប្រពន្ធเนาะสามี ภรรยาប្រពន្ធគាត់นะภรรยาเขาเป็นคนอเมริกัน ជាជនជាតិអាមេរិកាំង นะครับภรรยาเขาเป็น ชนชาติอเมริกันหรือเป็นคนอเมริกันนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูข้อ 2 นะครับ Read this statement นะครับ make them into question to ask someone ให้อ่านประโยคนี้ก่อนแล้วก็สร้างให้มันเป็นคำถามนะครับ เพื่อถามใครสักคนเพื่อถามคนอื่น เราก็ เอามาจัดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยทำนะครับ คำถามที่เราเรียนมาในบทนี้มันจะมีคำว่าเนียนาเนียนา เราก็ คือเขาก็อยากให้เราทวนในนั้นนะครับ เราก็สร้างคำถามเลยนะครับเช่น นี่เจียรูปทอดนะครับ เราก็ถามว่านี่คือรูปถ่ายนะครับเราก็สร้างคำถามว่านี่จีรูปทอด เนี่ยหนานะครับนี่คือรูปถ่ายใครนะครับ กลัวซานุเมียนโกนปีเนี่ยครอบครัวนั้นมีลูก2 คนใช่ไหมครับ เราก็ถามว่าครอบครัวนั้นมีลูกกี่คนนะครับ ก็คือ กลัวซานุเมียนโกน ตรงนี้เราก็แทน ไอ้คำว่าปีนี่มันต้องเติมโรด้วยเนาะใช่โอเค เดี๋ยวนะครับผมขอแก้นิดนึง ทำไปแก้ไปโอเคปีรนะปีร คำถามก็คือกลัวซานุเมียนโกน ปน มาน เนี่ยนะครับ ครอบครัวนั้นมีลูกกี่คน ครับ ข้อ3นะครับรูปทอดปุ๊กเนปเตีย ตายายนะครับ ก็คือรูปถ่ายพ่อ อยู่ที่บ้านตายายหมายถึงว่าตอนถ่ายเนี่ย พ่อถ่ายรูปนั้นอยู่ที่บ้านตายายมันก็ติดบ้านตายายมาด้วยเนาะ ตั้งคำถามก็ ตั้งคำถาม ไปที่ตายายก็ได้นะครับว่าถ่ายที่ไหนนะครับ รูป ทอด ปุ๊ก รูปถ่ายพ่อ ทอดถ่ายเน แอหนานะครับ รูปถ่ายพ่อถ่ายอยู่ที่ไหนนะครับ ถัดมานะครับข้อ4นะครับ ครูหนึ่งนิสิต เตาทวกาโนศาลานะครับ เราก็ถามได้หลายแบบเนาะ เมื่อกี้เราถามแอนนาแล้วนะครับ เราก็ถาม อะไรดีถามคนบ้างก็ได้นะครับเช่น เนี่ยนาใครนะครับเตาทว กาโน ศาลาใครไปทำงานที่โรงเรียนนะครับ ถัดมาครับ รูปทอดมาได้เกิดสะอาดนะ รูปถ่าย แม่เขาสวยงาม สวยมากนะครับ รูปถ่ายสวยหรือคนสวยรูปถ่ายสวยนะอันนี้สะอาดนะ มันพูดถึงรูปทอดเนาะ เราจะถามว่ารูปถ่ายเป็นยังไงบ้างนะครับ เรา จะใช้คำว่ารูปทอด มาได้เกิด อย่าง ไม่ ครับ ไม่แน่ใจว่าที่เราเรียนมาเนี่ย ตอนผมตั้งคำถามผม จริงๆควรจะตั้งให้เกี่ยวข้องกับที่เรียนมาผมก็ไม่ได้ไปดูเฉลยไปดูอะไรนะผมก็ ตั้งเอาเลย <laughs> ดังนั้นถ้ามีอาจจะมีคำศัพท์อะไรแปลกๆ ก็อาจจะคอมเมนต์ถามไว้หรือว่าเอามาถามผมได้นะครับ หรือว่าอาจจะไป search หาเพิ่มเติมเนาะ รูปថតម្ដាយគាត់นะครับ รูปถ่ายแม่เขา យ៉ាងម៉េចខ្លះเป็นยังไงบ้างนะครับคำตอบคือสะอาดนะ ครับสวยมาก ถัดมานะครับក្មេងនេះអាយុ10អាយុนะครับ10ឆ្នាំ เด็กคนนี้อายุ10ปีนะครับ เราก็ถามอายุก็ได้ ក្មេងនេះអាយុប៉ុន្មានนะครับ อายุเท่าไหร่ หรืออาจจะ เติมឆ្នាំไปได้ไม่เติมก็ได้ นะครับក្មេងនេះอายุประมาณឆ្នាំนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการสร้างคำถามนะครับ ได้ใช้คำศัพท์ใช้อะไรนิดๆหน่อยๆหมดแล้วนะครับ งั้น สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็เอาเพียงแค่นี้ครับ แล้วเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ซึ่งคลิปหน้าก็เป็น บทสนทนาที่ 3 นะครับ เรื่อง family relationship นะครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។